Hello, it's me and
Sebastian.
Sebastian. Today we plan to go to eat some Thai food at Thai Avenue with him. Okay, he's the one that
Here, show me what I have to eat.
Yeah, <laughs> I want you to know more about Thai food because I think it's really interesting, and I found that around here we have, in fact, it's two Thai restaurants around here, but the one is closed today. So we have another one that is Thai Avenue. So we are just waiting for the bus and go with you.
Yeah, we have to wait 10 minutes.
Yeah, 10 minutes.
No, 15 minutes. Yeah.
But we are staying here for <laughs> half an hour already. <laughs>
Yeah.
So see you there.
Bye.
See you at the restaurant. Wings. อันนี้เขาพอสั่งข้าวปุ๊บเขาจะให้นี่มาก่อนนะครับเขาเป็นแบบ Wait a second <laughs> I forgot peanut salad. โอเค it's peanut salad.
That's your mango and you got your water, okay? Okay.
ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นเจ้าของร้านที่นี่นะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
อะไร ชื่อพี่ไมค์แล้วกัน
พอดีนี่คือร้านไทยเมนูนี่คือเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่พี่เป็นก็เป็นพนักงานเสิร์ฟเนี่ยแหละ
อ๋อครับ
พี่ก็เป็นแบบพนักงานแต่เจ้าของร้านเขาอยู่ข้างใน
นานๆทีจะเจอคนไทยโอเคครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับ I think you order ผัดไทย but I think it's ผัดซีอิ๊วอันนี้คือเนื้อน้ำตกสั่งมากับข้าวเหนียวคือมันคืออาหารอีสานนะว่าต้องกินข้าวเหนียวมันจึงจะแบบฟินเนาะคิดถึงข้าวเหนียวมากไม่ได้กินข้าวเหนียวนานมากคิดถึงข้าวเหนียว How is that?
Really tasty.
Wow.
Spicy, but for me it's okay.
It's spicy?
A little bit,
Oh,
but for me it's okay.
let me try. Can I try?
Yep.
นี่คือผัดซีอิ๊วโอ้ยคิดถึงว่ะผัดซีอิ๊วเมื่อก่อนอยู่ที่ไทยกินบ่อยมากอะถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดมากกว่าที่คิดไว้นิดนึงแต่เข้าใจว่าคนต่างชาติเขาไม่ค่อยกินเผ็ดกัน I think you should not try my food because it's so much spicy.
Yeah.
Yeah, do you want to try?
I'll take this piece. Oh, it's a lot. You can.
It's okay, it's okay, it's okay.
So, I'm not gonna die.
No. <laughs> Is that spicy?
Mm.
Really? Okay, I want to try my own.
I think this more spicy.
Oh, you are right. พอดีว่าไม่มั่นใจสเกลเลยสั่งระดับ2ไปตอนนี้สั่งระดับ1นี่สั่งระดับ2คือแบบไม่เห็นเลย มันไม่เผ็ดเลย คือลุงนี้น่าสั่งที่มันเผ็ดกว่านี้สักประมาณเลเวล3เลเวล4อย่างที่เขาบอกจริงๆ คือตอนนั้นมันอันนี้ไม่เผ็ดกว่า โอเค Like you said, this thing is more spicy.
Yeah, it is.
I think this one should be more spicy. มันกินข้าวเหนียวบ้าง เฮ้ยกินข้าวเหนียวแต่ว่าใช้ส้อมก็แปลกๆดี ข้าวเหนียวหวานวะคือเหมือนเป็นข้าวเหนียวที่ใส่ข้าวเหนียวมะม่วงมากกว่าข้าวเหนียวที่มันกินกับของคาวอะ หวานมากเลย มันไม่ใช่ ลืมบอกอันนี้ อันนี้คือ peanut salad แต่จริงๆมันคือแบบ มันคือผัดผักสลัดแหละ แต่ว่าใส่พวกซอสสเต๊ะอะ คือซอสสเต๊ะมันเป็นซอส peanut อยู่แล้ว มันถูกแล้วแหละ มันก็ถูกแล้ว เออ มันรสชาติมันเหมือนแบบกินผัดผักจิ้มน้ำสเต๊ะอะ เออ เออ เมื่อกี้เขาบอกว่ามันเป็นที่หวานเพราะว่าเป็นข้าวเหนียวที่มาคลุกกับกะทิก็แปลกใหม่ดี ไม่ได้คิดว่ามันแย่ขนาดนั้น แต่ก็ยังคิดว่ามันไม่ใช่อยู่ดี สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
Okay.
สวัสดีครับ
See you, buddy.
See you.
Thank you very much.